สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องกระเป๋านักบินนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาทางออนไลน์ครับ ใบนี้ขนาด 16 นิ้วนะครับ ขนาดกว้าง 37.5 เซนนะครับ แล้วก็ยาว 45 ลึกก็ 24.5 เซนครับผม น้ำหนัก 3 กิโลครับ ล้อลากเป็นแบบ 4 ล้อนะครับ คันชักปรับได้ 3 ระดับครับ ตัวล็อกเป็นกุญแจแบบ TSA ครับ มาดูข้างในกันครับ ข้างในเขาก็จะบุด้วยผ้าสีดำนะครับผม แล้วก็มีช่องใส่ของหลายช่องเลยครับ ผมลองใช้งานจริงมาแล้วประมาณ 1 เดือนนะครับ ผมวางในคอกพิทของ Boeing 737 นะครับ ก็วางได้พอดีนะครับ ก็เหลือพื้นที่วางแฟ้มได้อีก 2 แฟ้มโดยประมาณครับ ตอนเปิดใช้งานนะครับ ก็จะใช้มือขวาเอื้อมมาเปิดนะครับ ก็จะเปิดได้ไม่สุดเต็มที่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของกระเป๋าแบบ 4 ล้อก็คือเวลาที่วางแล้วเขาก็จะไม่อยู่นิ่งนะครับ บางทีเขาก็จะมีแอบเคลื่อน ส่วนการเก็บในช่องเก็บสัมภาระภายในเคบินนะครับ ก็ใส่ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูว่าในกระเป๋านักบินของผมใส่อะไรไว้บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือใบอนุญาตนักบินนะครับ หรือว่าเอกสารอื่นๆตามที่กฎหมายแล้วก็บริษัทกำหนดครับ ต่อมาเป็นพาสปอร์ตครับ Pilot Logbook ครับ ก็จะเป็นสมุดบันทึกว่าวันที่เท่าไหร่เราบินจากไหนไปไหน แล้วก็ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ ก็รวบรวมไว้ครับ แว่นสายตาสำรองนะครับ กรณีที่แว่นที่เราใช้อยู่แตกหักหรือชำรุด หรือแม้แต่หายนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสำรองนี้ได้ครับ แว่นกันแดดครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราบินปกติครับ ก็จะสูงจากพื้นโดยประมาณนะครับ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ก็แดดค่อนข้างแรงนะครับ ผมมีที่บังแดดด้วยครับ อย่างที่ว่าครับข้างบนแดดค่อนข้างแรงครับ ไฟฉายพร้อมแบตเตอรี่สำรองครับ ก็เอาไว้ใช้ตรวจเครื่องเวลากลางคืนครับ ที่อุดหูหรือ earplug ครับ เนื่องจากก่อนบินนักบินต้องเดินตรวจความเรียบร้อยของเครื่องบินนะครับ แล้วก็พื้นที่บริเวณด้านล่างเสียงค่อนข้างดังครับ iPad ครับ ใช้สำหรับค้นหาข้อมูลหรือว่าเอกสารอ้างอิงต่างๆครับ ปากกาเครื่องเขียนแล้วก็จะมีสมุดจดบันทึกเล็กๆครับ แล้วก็มีบอร์ดลองเขียนครับ กระติกน้ำครับ กล่องข้าวครับ สายชาร์จโทรศัพท์ครับ เสื้อแจ็คเก็ตครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆครับที่เราอาจจะเตรียมไว้ใช้เองนะครับ เช่นเสื้อกั๊กสะท้อนแสงนะครับ หูฟัง หรือเราเตรียมชุดค้างคืนไว้กรณีที่เราอาจจะมีต้อง divert ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ